นายจ้างตัดพ้อกับทางทนายเจครับว่าทำไมมีแต่กฎหมายคุ้มครองแรงงานคุ้มครองลูกจ้างทำไมไม่มีกฎหมายคุ้มครองนายจ้างเลยนะครับแหม กันเดียวก็ตัดพ้อกันไปเรื่อยนะฮะต้องบอกอย่างนี้ครับว่ากฎหมายคุ้มครองแรงงานเนี่ยนะครับเป็นกฎหมายที่พัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ยุค โอ้ต้องไล่กันไปตั้งแต่แบบยุคสมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมกันเลยนะครับที่ภาคพื้นยุโรปฝั่งอังกฤษเขานะฮะที่พอเริ่มปฏิวัติอุตสาหกรรมใช่ไหมก็จะต้องมีแรงงานเข้ามาทำงานสมัยก่อนเนี่ยโอ้โหทำกันทั้งวี่ทั้งวันทั้งคืนเลยนะทำกันไม่ได้หลับได้นอนนะบางทีเนี่ยลูกจ้างเนี่ยโดนบังคับให้ทำงานเนี่ยแลกกับค่าแรงอันน้อยนิดนะฮะ ทำงานเกินกว่าที่ มันคนคนหนึ่งจะต้องทำได้อะเป็นสิบสี่ สิบห้าชั่วโมงบางทีล่อไปยี่สิบชั่วโมงเลยก็มีนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าวิวัฒนาการเนี่ยมันมาเรื่อยๆเนี่ยสิทธิ์ต่างๆเนี่ยของลูกจ้างเนี่ยเกิดจากสหภาพแรงงานเกิดจากการหยาดเหงื่อน้ำตาของลูกจ้างในหลายยุคหลายสมัยนะต่อสู้กันมาก็จะเห็นว่าสิทธิ์ต่างๆเนี่ยที่บัญญัติเอาไว้ในกฎหมายเนี่ย มันทำกันทั่วโลกนะไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนายจ้างเนี่ย คุณก็ต้องกลับไปถามตัวเองว่าคุณเนี่ยทำถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าถ้าคุณทำถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ยกฎหมายก็คุ้มครองคุณครับนะ แต่ต้องยืนอยู่บนหลักของความถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับมันไม่ใช่กฎหมายคุ้มครองนายจ้างนะครับเพราะว่าสิทธิ์และและอำนาจการต่อรองเนี่ยนายจ้างมันมีมากกว่าอยู่แล้วครับเพราะคุณมีเงินมากกว่าคุณก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้นะ ถ้าประเด็นที่ลูกจ้างทำไม่ถูกต้องเนี่ยคุณสามารถออกใบเตือนหรือเลิกจ้างโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยได้อยู่แล้วครับ มันกฎหมายก็ให้สิทธิ์ทางคุณอยู่แล้วแต่ว่าคุณจะไปบีบบังคับไปหักเงินไปตักเตือนเขาโดยไม่ชอบหรือว่าไปบีบให้เขาเวลาออกโดยที่คุณไม่จ่ายค่าชดเชยอะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันก็ไม่ถูกต้องนะมันสุดท้ายมันก็ต้องยืนอยู่บนหลักของ ความถูกต้องนะตามหลักของกฎหมายถ้าทำตามกฎหมายกฎหมายย่อมคุ้มครองนายจ้างอยู่แล้วครับถ้าเห็นว่าคลิปของทนายเจนะครับมีสาระมีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดทุกสาระดีๆนะครับ